สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกท่านครับผมในคลิปนี้นะครับยังคงอยู่กับช่วงอีเวนต์ของคริสต์มาสนั่นเองครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้เห็นในปกคลิปหรือชื่อคลิปไปแล้วนะครับผมว่าอย่าเพิ่งรีบใช้ Snow Dust นั่นเองนะครับทำไมถึงอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามานะครับเราก็สามารถหาเจ้าตัว Snow Dust ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำมาแลกของต่างๆได้นั่นเองครับแต่ที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับยังไม่ต้องรีบแลกของอะไรเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งครับผมเราจะต้องรอดูกิจกรรมนะครับของตัว Racing Reindeer ก่อนนะครับผมว่าเราจะต้องใช้ตัวเหรียญ Reindeer Coin เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อตัว Snow Dust ไว้เพื่อแลกไว้เล่นกิจกรรมตัว Reindeer Race ตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ข้อสองเลยนะครับผมที่เตือนไว้นะครับว่าอย่าเพิ่งแลกไม่ได้มีบอกในเกมนะครับแต่มีบอกไว้ใน patch note ชัดเจนนะครับผมว่าตัวร้านค้าตรงนี้ครับผมอ่ามันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่สี่มกราถูกไหมฮะแต่ว่านี่ฮะ จะมีการอัปเดตสินค้าใหม่ครั้งที่สองด้วยนะครับจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับอ่าที่ร้านค้าคริสต์มาสจะมี headwear ลึกลับและ skin ใหม่ๆมากมายนะครับอ่าที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะนักผจญภัยที่สนใจสามารถนำ Snow Dust มาแลกกันได้นั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าไอของที่โชว์ทั้งหมดตรงเนี้ยครับยังไม่ใช่ของทั้งหมดนะฮะเออเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีพวกแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยเข้ามาให้เราได้แลกเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความที่มันเป็นแฟชั่นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะเป็นแฟร์ limited ที่มันจะหาได้เฉพาะในช่วงเทศกาลนั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บตัว Snow Dust ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอให้ของมันเข้ามาครบทุกอย่างก่อนนะฮะเราค่อยตัดสินใจอีกทีนึงฮะว่าเราเนี่ยควรจะแลกอะไรบ้างนั่นเองนะเผื่อบางทีแฟชั่นมาอาจจะไม่ได้ถูกใจเราเราก็ค่อยกลับมาแลกยศแลกขนนกขาวอะไรตรงนี้ได้นั่นเองครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบไว้ก่อนเลยนะครับผมก็คือเรื่องของกิจกรรมทำอาหารกิวหรือว่ากินเลี้ยงกิวนั่นเองครับในทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมกินเลี้ยงกิวกันตอนสองทุ่มใช่ไหมฮะแต่ว่าในช่วงของคริสต์มาสนี้นะครับในช่วงกิจกรรมเนี่ยครับจะมีซานตาคลอสเนี่ยออกมาเป็นเวลาสามร้อย วินาทีหรือว่า ห้า นาทีนั่นแหละนะครับอ่าแล้วก็มันจะมาแจกของให้เรานะครับวันละห้าครั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ชอบแบบว่าโดดการทำอาหารกินอาหารเนี่ยช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งโดดกันนะครับเพราะว่ามันจะมีซานต้ามาแจกของนั่นเองนะครับซึ่งของที่ได้จะเป็นอะไรนะครับในตัวเกมก็มีบอกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Reward Preview นะฮะเห็นไหมครับด้านบนสุดนะที่เขาเขียนว่า Santa Claus นะครับผมอ่าก็คือจะเกิดในช่วงของ Party Guild นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีตัวออฟแมวด้วยนะครับอ่าออฟแมวถ้าสมมุติว่าสมมุตินะว่าเราได้กล่องออฟแมวห้ากล่องเนี่ยเราก็ได้ออฟแมววันละสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นพวกกล่องรีไฟนะครับเพชรอะไรต่างๆนะก็เป็นของเล็กๆน้อยๆแหละแต่มันก็ได้ออฟแมวผมว่ามันก็ทำให้ตัวละครเราเติบโตได้นั่นเองครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ถือว่ามาเตือนละกันเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะเริ่มเอาแต้มไปแลกของบ้างแล้วนะครับผมอยากให้เผื่อไว้หน่อยเผื่อว่าจะมีของใหม่ๆเข้ามาแล้วมันอาจจะเป็นของที่เราอยากแลกก็ได้นะครับรวมถึงอ่าเก็บไว้เผื่อเล่นกิจกรรม Reindeer Race ที่อยู่ตรงข้างๆผมตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็เตือนเรื่องกิจกรรมทำอาหารเนาะเพราะว่ามันเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยวันอังคารเนาะก็จะเริ่มมีการกินอาหารแล้วก็มีซันตาคลอสเนี่ยมาแจกของแล้วนั่นเองครับโอเคฮะก็ถ้าคลิปนี้นะฮะเห็นว่าเป็นการแจ้งเตือนหรือเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันใน stream ได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ